สละโสดไปอีกหนึ่งคนแล้วค่ะสำหรับคนบันเทิงยินดีกับนักร้องสาวสวยบุ๊คโอลีฟด้วยนะคะ ล่าสุดค่ะถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเรียบร้อย พร้อมโชว์แหวนเพชรเม็ดโตมากแม่ยินดีด้วยนะคะ โดยล่าสุดค่ะสาวบุ๊คโอลีฟได้ออกมาเผยภาพสุดสวีทค่ะกับแฟนหนุ่มนอกวงการ และถูกฝ่ายชายทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน โดยสาวบุ๊คโอลีฟได้เผยภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับโชว์แหวนเพชรแหวนแต่งงานค่ะ และลงแคปชั่นระบุว่า Yes Mr. and Mrs. Young เรียกว่าโพสต์ดังกล่าวของสาวบุ๊คโอลีฟท่ามกลางคนบันเทิงค่ะแห่คอมเมนต์กันเนืองแน่นเลยทีเดียวละค่ะ รวมแสดงความยินดีกับสาวบุ๊คโอลีฟ รวมถึงเหล่าบรรดา FC แฟนคลับค่ะ ต่างมาร่วมแสดงความยินดีเนืองแน่น หลังล่าสุดเจ้าตัวออกมาอัปเดตว่า ถูกแฟนหนุ่มนอกวงการคุกเข่าขอแต่งงานไปแล้วเรียบร้อย และเธอเองก็ตอบตกลงแล้วนั่นเองค่ะ ยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ ยินดีกับคุณบุ๊คโอลีฟด้วยค่ะ